ขอฟังแบบนวดๆของพี่กันสักท่อนได้ไหมฮะ
โอ้ความรักนั้นอยู่ไหนยายจึงไม่เห็น มองหาเช้าเย็นมิพบผ่าน
คนมีความรักเขาจะร้องนุ่มๆอย่างนี้
เหมือนยื่นมีด ไปให้เขาแทง
รู้อยู่แล้วว่าเขาจะแทงแต่ก็ยังยื่นไปให้
ครับประมาณนั้นครับก็เอาใจช่วยครับขอให้โชคดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันในรอบดึกๆนะครับแม่กว่าจะเก็บภาพเก็บอะไรยังไงโปรไฟล์นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้นะครับอีก1 นาทีจะเที่ยงคืนก็เลยมาขมวดคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนจะพ้นเที่ยงคืนวันนี้นะครับวันนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างขมวดคลิปของเราพยายามจะเก็บคลิปนะครับของน้องกันกับน้องฐิสาประจำวันนี้นะครับมีข่าวคราวอะไรยังไงบ้างสำหรับวันนี้แล้วพรุ่งนี้มีข่าวคราวอะไรยังไงบ้างเราพยายามจะอัปเดตนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับฟังได้รับชมนะครับข่าวคราวของคู่นี้ให้มากที่สุดนะครับเก็บเล็กเก็บน้อยเก็บผสมเล็กผสมน้อยแล้วนำเรียบเรียงนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ แน่นอนข่าวคราวเดือน2เดือนนี้จะเป็น2คนนี้ fever นิดหนึ่งนะครับ1ในเรื่องส่วนตัว2ในเรื่องหน้าที่การงานนะครับเรื่องส่วนตัวยังไงเหรือเรื่องส่วนตัวก็เรื่องความรักแต่น้องฐิสาชัดเจนนะครับเรื่องความรักน้องบอกว่านะครับน้องแยกแยะออกเรื่องส่วนตัวเรื่องการงานอันไหนที่พูดได้น้องก็พูดนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอันไหนที่พูดไม่ได้น้องก็ไปพูดกันหลังไมค์ผมเชื่อว่ามีการพูดกันหลังไมค์ทำไมนะครับทำไมเพราะว่านะครับอย่างเช่นหัวคลิปเมื่อกี้นะครับคุณเกลือวันเดอร์เกลือนี่เลยนะครับมีการชงแบบเข้มๆแม่ชงแบบเข้มๆยังไงครับแม่ผมเห็นหลายช็อตหลายคลิปหลายช็อตนะครับถ้ามันไม่มีมูล ใช้คำว่ามันไม่มีมูลแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเขาไม่หยิบยกนะครับ มาพูดในรายการให้ประชาชนได้รับฟังนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับอย่างเช่นคุณเกลือนะครับ พิธีกรในรายการรายการหนึ่งนะความจริงมีอยู่หลายรายการนะมีการแซวๆนะครับนี่เป็นรายการของ Golden Song นะครับซึ่งอยู่ในรอบลึกๆแล้วนะครับก็มีการหยิบแกมหยอกเราจะรู้จักคุณเกลือในบทของเป็นต่อเวลาคุณเกลือจะทำอะไรหรือว่าจะแซวอะไรนะเขาเอาเรื่องจริงมาแซวนะครับอย่างเช่นนะครับคุณชาคริตแย้มงามนะครับน้องพอใจ นะครับ คุณพี่อู๊ดเป็นต่อนะครับหรือว่าพี่ยมสักกลินนะครับเวลาเขาจะแซวใครอะไรยังไงนะครับเขาพยายามจะเอาเรื่องจริงเอามาชง เขาเรียกว่าหยิบแกมหยอกแล้วก็สร้างสีสัน นะครับผมเห็นหลายคลิปหลายฉากแล้วที่คุณเกลือพยายามจะชงนะครับไม่ว่าจะเป็นมัทฉะในมัทฉะอะไรนะครับชามัทฉะชาเขียวชงให้ใครกินอร่อยอันนี้ก็คือหยิบแกมหยอกออกมาได้นะครับและวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งบริบทที่คุณเกลือหยิบแกมหยอกคุณกันนภัทรในรายการ Golden Song นะครับหลอกให้ร้องเพลงก่อนนะครับคือมันเชื่อมโยงกันไปได้หลอกให้ร้องเพลงจากนั้นปุ๊บก็ชงเข้าเนื้อหาคุยกันว่าแหม คนมีความรักอ่ะเอาตรงๆถ้าเราไม่มีความรักนะครับไม่มีความรักไม่มีความสดชื่นหัวใจไม่สีชมพูนะใครจะหยิบยื่นนะครับอยู่ดีๆก็เราทำงานไปปกติแล้วมาพูดเรื่องความรักแต่ไม่ได้พูดถึงคนนะย้ำอีกทีหนึ่งนะครับแม่เดี๋ยวพี่เพื่อนพี่ๆน้องๆจะว่ากันไปนะครับภาพที่ท่านเห็นต่อหน้าเขาเป็นเพื่อนกัน <laughs> นะครับแม่เขาเป็นเพื่อนกันเราดูให้สนุกก็แล้วกันนะครับแม่ก็เลยหยิบเป็นบางช่วงบางจังหวะบางตอน ที่คุณเกลือหยิบแกมหยอกแล้วก็แซวๆกันไปนะครับก็อย่างที่เห็นหัวคลิปโอ้โหชงมาให้ขนาดนี้แล้วก็สุดท้ายตบด้วยการกระซวกใช้คำว่าด้วยการกระซวกด้วยการแทงนะครับแม่ตายตายเลยคุณกันไปไม่เป็นเลยนะครับเล่นเอาแฟนคลับ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok อมยิ้มไปด้วยกันเป็นอีกหนึ่งบริบทนะครับเป็นคลิปดีคลิปเด็ดช็อตดีช็อตเด็ดถามคอมเมนต์มีไหมคอมเมนต์บอกได้เลยว่า <laughs> ไม่ ออกไม่ปรากฏเพราะมันเพิ่ง on ไม่กี่ชั่วโมงนะครับคอมเมนต์มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับส่วนมากคอมเมนต์เนี่ยเราต้องลองประมาณ 4-6 ชั่วโมงหรือ 1-2 วันคอมเมนต์มันจะเยอะมันจะหลากหลายจากคนจากหลายรายการนะครับอันเนี้ยมันเพิ่ง ลงไปไม่กี่ชั่วโมงฉะนั้นคอมเมนต์ยังไม่มาเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าฟีดมันจะดันฟีดของใครขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นน้องฐิสาไม่ว่าจะเป็นน้องกันเนาะ นะครับยังตอบไม่ได้ว่าฟีดของ TikTok มันจะดันอย่างวันก่อนเนาะผมทำคลิปเนี่ยปรากฏว่าฟีดน้องฐิสาเพิ่งขึ้นนะครับน้องฐิสานะครับวันนี้ก็มานั่งไลฟ์พูดคุยกับ Thailand Fan Club นะครับผมมาในช่วงที่กำลัง PK นะครับ PK กับคุณเทียนโอ้หลายรอบอยู่เหมือนกันกับหนุ่มเกาหลีนะครับก็ PK กันไป PK กันมาก็ ถามว่าดุเดือดไหม มันก็คะแนนผมเคยผ่านคะแนนหลักล้าน PK กันหลักล้านตอนอันโอกิ PK กันอะไรยังไงระดับโลกอะระดับตอนนี้ก็ถึงว่ามันจะ drop down ลงเนาะนะครับแต่ก็มาไม่เป็นไรเนาะ นะครับ ฉะนั้นผมก็เลยเห็นเป็นปกติ PK เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็มานั่งคุยกันปุ๊บเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ได้คุยกับเข้มนะผมเอาเข้มกับมิกมาทำไมมาให้ดูว่าเพราะว่า2คนนี้วันนี้นะครับ2คนนี้วันนี้ก็ไลฟ์นะครับแต่ไม่ได้ชนจอกับฐิสานะครับก็เลยเอาภาพประกอบนะครับว่าโอ้โหดูสิครับคนสูง190กว่าๆนะครับน้องมิก ขายของเนาะนะครับ แล้วก็ช็อตวันนี้ที่มันเด้งขึ้นฟีดมาก็เป็นช็อตของน้องพอใจกับน้อง เขาเรียกว่าแฟนคลับของคุณเกลือนะครับ ที่เอามาลงให้นิดๆหน่อยๆเนาะมันเป็นอีกฉากหนึ่งของรายการเป็นต่อเนาะนะครับ เพราะว่าพยายามจะขมวดให้วันนี้เรื่องราวมันมีเยอะนะครับ แต่พยายามจะหยิบเรื่องราวที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นช็อตบางช็อตที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เป็นต่อก็หวังว่าในอนาคตนะครับ น้องฐิสาก็น่าจะมีโอกาสเนาะนะครับ แต่ต้องดูงานกันก่อนนะครับ อย่างเช่นช่วงนี้ไม่ได้อย่างพรุ่งนี้น้องก็มีงานอีเวนต์นะครับ เป็นงานอีเวนต์ของวิ่งมาราธอนเกี่ยวกับโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็น้องเลยลงไลฟ์ไปก่อน เพราะว่าไลฟ์วันนี้จบเมื่อกี้เราบอกว่าต้องรีบเข้าไปนอนพรุ่งนี้ตื่นเช้าทำไมครับผม ต้องเตรียมตัวกันก่อนนะครับ เตรียมตัวเช้าถึงแม้ว่างานจะมีช่วงบ่าย นะครับ เป็นการงานอะไรนะช่วงบ่ายนะครับ แต่ก็ ค่อยดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เย็นๆล่ะครับ น้องจะมา on ไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อย่างวันนี้นะครับ ก็ทีแรกก็นึกว่าน้องจะไม่ on ไม่มาแล้วนะครับ แต่ก็ยังชะแวบชะแวบเข้ามาก่อนนอนนะครับแต่ก็ดีแล้วนะครับ เขาเรียกว่าวงการบันเทิงตอนนี้นะครับ ต้องหาสื่อหาพื้นที่นะครับ อย่าให้ได้ขาดสาย เพราะว่าถ้านะครับถ้าหยุดการ on air หรือว่าติดต่อกับแฟนคลับอะไรยังไงนะสื่อประชาสัมพันธ์ด้วยเฉพาะนะเน้นเลยนะครับด้วยเฉพาะนักแสดงอิสระนะครับ ต้องสร้างสื่อและพื้นที่อย่างเราจะเห็นนะครับ วันนี้อย่างพิงกี้นะครับเขาก็สร้างสื่อนะครับ อย่างจียอนพิงกี้นะครับ ก็โปรโมทสร้างสื่อของตัวเองเนาะนะครับ น้องฐิสาก็ อยู่ในบริบทที่น่ารักอยู่แล้วครับ วันนี้เอาแค่นี้กันก่อนนะครับ ก็ขมวดคลิปก่อนเที่ยงคืนนะครับ ก็ตอนนี้ก็เลยมาแล้วนะครับนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเดี๋ยวมีอะไรยังไงเพิ่มเติมผมแอดมินทีธีรชัยพร้อมจะเก็บเรื่องราวแล้วขมวดนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆโปรดกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับ มุมเล็กๆน้อยๆของน้องกันกับน้องฐิสา นะครับ